วันนี้เปลี่ยนหน้าที่ละ
จ้า
แน่ดูไม่ออกกล้องเนี่ยกลัวซวยนะดูดิ
ดู
เรียบร้อยแล้วไปดูเอาเองแล้วกัน
ตัดออก
ไม่ตัดด้วย ครับอันนี้ตลาดบนนะครับ วันนี้ไม่ค่ายน้ำละ
วันนี้มีออเดอร์ที่บ้านเยอะเลยไม่ทัน
อ๋อไม่ทันว่างั้นเถอะ
ใช่
อันนี้เอาอะไรมาค่ายเนี่ย
ไส้กรอกพี่ญาค่ะ
อ๋อไส้กรอกพี่ญาอายุเป็นนี่ หมายเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทค่ะ
อ๋อ10 บาท อ๋อ วันนี้ค่ายดีไหมพี่
อ้าวขายดีมากเลยครับ
อ๋อต้อง
ดีเหมือนเดิมดีเหมือนเก่า
อ๋อขึ้นมาข้างบนก็ยังสบายสบายเลยออเดอร์
ครับ ครับสบายมากตรงที่ไม่ต้องไปดำน้ำ
อ๋อไม่ต้องดำน้ำนะ
<laughs>
ดูอาการแล้ววันนี้แหละน่ากินนะเนี่ย
อย่าช้าจะหมดแล้ว
วันนี้เอามากี่ไม้อะพี่
วันนี้เตรียมมา 1,200 ไม้ก่อน
โอ้
หมูเต๊ะจ้า หมูเต๊ะนุ่มๆอร่อย มีน้ำราดให้พี่ข้าวหมูอบจ้ะพี่จ๋านุ่มๆกันเลยจ้า
อืม
จ้า ขอบคุณจ้า
โอ้แต่ทุ่งละร้อยอะคุ้ม60ก็คุ้ม
ใช่
ย่างมาน้อย
มาเยอะจ้าขายหมดแล้วจ้า
อ๋อจะบอกว่าค่ายดี
ขายดีจ้า
อืม
มาช้าก็หมดละจ้า
เจ้าเลย
จ้าดีค่ะดีค่ะ
อ๋อ
นั่นแน่